ระบาดหนักทั่วไทยดุไม่เลิกสวบทั้งวัน
ครับ
วันสงกรานต์
ใช่
อืมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยระบาดจนฉุดไม่อยู่ แล้วก็กลายเป็นปรากฏการณ์ทั่วไทย หลายๆคนก็แห่แชร์ภาพ เตือนภัยในช่วงวันสงกรานต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะผู้ที่ใส่รองเท้ายางมาเล่นน้ำ
อา
มีทุกปี
รองเท้าแตะแบบเปิดหัวได้อะ
อืม
เออ คือมันใส่มัน
คือมันสะดวก
มันใส่สบาย
คือมันสะดวกแล้วพอด้วยความที่เป็นรองเท้ายางเนี่ย พอมันโดนน้ำเนี่ยมันก็ไม่ไม่เหนอะหนะไง คือบางทีถ้าให้ใส่รองเท้ารัดส้นรัดข้อมันเป็นผ้าอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็แฉะแล้วบางคนบอกว่าโอ้โหไปตั้งหลายที่
อืม
รองเท้ายางนี่แหละสะดวกที่สุด แต่มันกลายเป็นว่าล่าสุดบรรดาผู้ใช้งาน TikTok ก็โพสต์คลิปกันนะคะ
อืม
มีคลิปหนึ่งเนี่ยบอกเห็นน้องผู้ชายคนนึงกำลังประสบภัย ใช้คำว่าประสบภัย เพราะว่ารองเท้าอ่ะมันสวบ
วืดเข้าไป
แล้วก็เอาไม่ออก
แล้วมันติดค้างอยู่อย่างนั้น แล้วบางทีมันรัดติ้วเลยนะมันรัดเราจนแบบเลือดไม่เดินอะ
ใช่ค่ะ
แล้วค้างอยู่แบบนั้นอะ
อืม
เฮ้ย แล้วจะเอาออกยังไง เฮ้ย มันเป็นปัญหา